ครับที่จะขึ้นนำเสนอครับ เป็นโรงพยาบาลพหล
พลพยุหเสนา
พลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ชื่อนวัตกรรม เด็กน้อยจะปลอดภัยเมื่อใช้แอปพลิเคชัน Pills
ครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญนะครับ มีกองเชียร์มาแบบป้าย
มี ป้ายไฟมานะฮะ
ไฟ นึกว่าประกวดเดอะสตาร์นะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เ
ทดสอบ
ออ
ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียนท่านอาจารย์และท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะ
ค่ะ
จะได้มานำเสนอนวัตกรรม ซึ่งเป็นปีแรกด้วยนะคะ แล้ววันนี้ทีมของเรานำทีมโดยท่าน นายแพทย์รักพงษ์เวียงเจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ และแพทย์หญิงจิรณัฐพวงแก้ว จะเป็นผู้นำเสนอในวันนี้ค่ะ
ครับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับเรามีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์และสาธารณสุขชายแดนชั้นนำระดับประเทศ
ค่ะ
ปัจจุบันเรามี การดูแลประชากรทั้งจังหวัดเนี่ยประมาณ 800,000 คน และมีต้องดูแลนักท่องเที่ยวและก็ประชากรจากประเทศเพื่อนบ้านครับ ปัจจุบันเรามีผู้ป่วยนอกประมาณ 2,000 รายต่อวัน และก็ผู้ป่วยในเนี่ยเกิน 100% ตลอดครับ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลได้ทำตามวิสัยทัศน์ครับก็คือพัฒนาทั้งจำนวนเตียงความเชี่ยวชาญเฉพาะและยิ่งบุคลากรใหม่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนบุคลากรใหม่ให้มีประสบการณ์และก็ทักษะในการดูแลผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยซับซ้อนนะครับและจากการทบทวนความเสี่ยงที่ผ่านมาเนี่ยการปัญหาเรื่องของการประเมินผู้ป่วยเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยครับจึงได้เกิดนวัตกรรมนี้ขึ้นครับ
ค่ะก็จากที่ท่าน รองผู้อำนวยการกล่าวข้างต้นนะคะ ทางทีมได้ทบทวนเวชระเบียนพบว่าผู้ป่วยเด็กนะคะมีอัตราการเสียชีวิตสูงมากถึง 86% นะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะคะแล้วก็เราก็พบว่าสาเหตุสำคัญนะคะคือการลงบันทึกที่ซับซ้อนนะคะแล้วก็เป็นการ detect ได้ช้าส่งผลให้เราเกิด delay diagnosis และ treatment นะคะเราก็เลยคิดนวัตกรรมนะคะเพื่อจะใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อแก้ human error นี้โดยเราพัฒนาเป็น Pediatric Early Warning Sign Application ขึ้นนะคะน้องพยาบาลนะคะน้องผู้ช่วยพยาบาลจะไปวัด vital sign ผู้ป่วยทีละคนแล้วลงข้อมูลในระบบผ่านมือถือจะส่งผลนะคะไปยัง Nurse Station นะคะโดยมีการคำนวณสกอร์นะคะตามช่วงอายุแล้วก็เมื่อความพบความผิดปกติจะได้ยินเสียงเตือนและแถบสีที่ผู้ป่วยทันทีนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเอง ผู้ช่วยพยาบาลเองและคุณพยาบาลเนี่ยไปดูแลผู้ป่วยเบื้องต้นได้นะคะแล้วก็ รายงานแพทย์ได้อย่างทันท่วงที รวมทั้งสามารถปริ้นได้ด้วยนะคะเป็นข้อมูลใส่ไว้ในเวชระเบียน นอกจากนี้เราก็ยังเพิ่ม competency นะคะโดยการ audit CPR นะคะแล้วก็สร้าง buddy ward ควบคู่กันไปกับนวัตกรรมของเรา จุดเด่นของเรานะคะจะเห็นว่าบันทึกเวลานะคะรวดเร็วค่ะจากเดิมที่ต้องบันทึก vital sign ทั้งหอผู้ป่วยแล้วค่อยมาลงบันทึกในกระดาษ 90 นาที ตอนนี้ลงบันทึกในมือถือนะคะพอวัด vital sign คนไข้คนหนึ่งก็ลงเลย ก็ใช้เวลาแค่ 45 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้ก็คือเราจะมีระบบ detect ผู้ป่วยเป็น real time หลังจากบันทึกข้อมูลนะคะ มีระบบ alert อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะส่งผลให้การรักษาของเราเนี่ยได้ตามมาตรฐานนะคะ จะเห็นได้ว่าสีเหลืองเนี่ยแค่น้อยกว่า 30 นาทีเลยนะคะ สีแดงเนี่ยตามมาตรฐานเลยค่ะ 15 นาที ค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็ยัง implement ลงหน้างานนะคะ ได้วอร์ดสามัญ2วอร์ดครบ 100% เจ้าหน้าที่ไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ สามารถ detect ผู้ป่วยได้จริงนะคะ รวดเร็ว และลดภาระงานด้วยไม่ต้องกรอกข้อมูลเยอะนะคะ สอดคล้องกับ Patient Safety Goal ด้าน Emergency Response นะคะ โดยพบว่าอุบัติการณ์ต่างๆเนี่ยลดลงนะคะ ตามผลการดำเนินงานของเรานะคะในช่วง 6 เดือน ก็คือจะเห็นว่าลดอัตราการตายจาก 86% เหลือ 50% นะคะ แล้วก็ลดอัตราของ Unplanned ICU และ CPR ได้ตามเป้านะคะ ลดลงน้อยกว่า 2% ค่ะ แล้วก็เรายัง มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้งานด้วยนะคะ ก็คือพบว่าสูงถึง 95% นะคะ จากของเดิม มาลองฟังความรู้สึกของผู้ใช้งานกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โดยส่วนตัวแล้วชอบแอปนี้นะคะ เวลาวัด vital sign มันเสียเวลาค่ะ ต้องลงบันทึกหลายอย่าง ต้องลงในสมุดจดบันทึก ใบฟอร์มประหลอด ใบวัด vital sign ค่ะ มันเสียเวลา แต่พอมีแอปนี้ มันช่วยได้เยอะค่ะ เพราะเมื่อก่อนเวลาเราไปวัด vital sign เราไม่รู้ว่าคนไข้ วัดแล้วผิดปกติหรือเปล่า เลยไม่ได้บอกพี่พยาบาลค่ะ กว่าพี่พยาบาลจะรู้มันก็ทำให้คนไข้แย่ค่ะ
ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็โดยส่วนตัวชอบมากค่ะเพราะว่าทำให้เราเข้าถึงคนไข้ได้เร็วขึ้นแล้วก็ไวขึ้นค่ะถ้ามีความผิดปกติตรงไหนมันก็จะทำให้มี alarm แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปดูเพื่อสกรีนว่ามันผิดปกติที่ใดแล้วก็เข้าไปแก้ไขทำให้ลดการสูญเสียชีวิตของผู้ป่วยได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะจะเห็นว่านวัตกรรมของเราง่ายนะคะ ประหยัดมีประสิทธิภาพใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็เรายังมีความปลอดภัยด้าน Security Username Password แล้วก็ Intranet ที่ใช้ได้เฉพาะหอผู้ป่วยเด็กเท่านั้นนะคะ พัฒนาเพิ่มเติมนะคะ มีการสแกน QR code นะคะแทนการกรอกข้อมูลเพื่อข้อมูลถูกต้องถูกคน แล้วก็มีการบันทึกแบบกดนะคะโดยไม่ต้องพิมพ์อีก มีโดสยาในเด็ก เพื่อตอน CPR จะได้ยาให้ถูกต้อง แล้วก็มีแนวทางให้คุณพยาบาลดูแลผู้ป่วยก่อนรายงานแพทย์ ที่สำคัญเราก็มีdashboard เหมือนกันนะคะ เพื่อมอนิเตอร์ผู้ป่วยทั้งหอผู้ป่วย แล้วก็เฝ้าระวังไม่ให้ผู้ป่วยอาการทรุดลง โดยเฉพาะสีเหลืองไม่ให้กลายเป็นสีแดงค่ะ วางแผนจะใช้ในผู้ป่วยแผนกอายุรกรรม ศัลยกรรมและ ER ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ปีหน้าอาจจะวางแผนไปยังโรงพยาบาลชุมชนในเครือข่ายนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ ถ้ามองในแง่ของ health system เราก็พบว่าเราลดอัตราการตายในเด็กใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มอายุขัยของเขาก็ patient safety ค่ะ แล้วก็การดูแลของเรามีคุณภาพปลอดภัย ประชาชนก็มีสุขภาพดี people ก็ safety เหมือนกันค่ะ แล้วก็เรารักษาได้รวดเร็ว รักษาปลอดภัยนะคะ ลดค่าใช้จ่ายและลดฟ้องร้องก็ personnel ก็ safety นวัตกรรมของเราสำเร็จได้ด้วยทีมสหสาขาวิชาชีพของเรา โดยการสนับสนุนของท่านผู้อำนวยการและทีมบริหารค่ะ
ค่ะ Pediatric Early Warning Sign แอปตัวใหม่แน่วแน่แก้ปัญหา ถ้าเด็กแย่รู้แน่นอนก่อนเวลา รีบรุดมาเร่งรัดและจัดการ แอปตัวนี้มีค่าน่าเชื่อถือ คือเครื่องมือตัวน้อยคอยประสาน ให้ตระหนักรักษาพยาบาล ช่วยทันการเด็กรอดและปลอดภัยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เชิญคณะกรรมการค่ะ ฝั่ง Healthcare ค่ะ
เราเอาประโยชน์มาใช้ยังไงคะ ถ้ามันมีความผิดปกติหลาย ๆ ตัว
ค่ะก็อย่างที่แจ้งอาจารย์ค่ะ เราจะมีการ assignment ค่ะของทีมหัวหน้าพยาบาลนะคะ แล้วก็จะมี member 1 2 3 ค่ะ ก็คือโดยทั่วไปก็คือจะเป็น in charge นะคะ จะเป็นคนไปดูคนไข้ของเรานะคะ แล้วก็แจ้งแพทย์ แต่ถ้ามีคนไข้หลายคนก็จะเป็น member คนที่ 1 และคนที่ 2 ค่ะอาจารย์ แต่ยังไม่เคยมี 5 คนอย่างที่อาจารย์ถามนะคะค่ะ
เราจะวัด accuracy ของเครื่องมือที่เราใช้ได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ดูว่าหลังจากเราใช้เนี่ยมีคนไข้ที่ มีการกรอกแล้วคนไข้กลายไปย้ายไปอยู่ใน ICU Unplanned ICU CPR หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าเราเจอว่ามีการกรอกข้อมูลผิด แต่ว่าจากที่เราทำเนี่ย600 กว่าคน 4,000 กว่าครั้ง เราผิดแค่คนเดียวค่ะอาจารย์ค่ะ เป็น human error ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ขออนุญาตถามไม่เกี่ยวกับ
ค่ะอาจารย์
ดูแลผู้ป่วยนะคะ อยากจะถามว่าการใช้แอปเลยทั้งหมดเนี่ยบนมือถือเนี่ยมันใช้ระบบ Wi-Fi นะคะ คราวนี้เนี่ยมัน จำเป็นต้องมันมีปัญหาบ้างไหมอะค่ะถ้าเผื่อเกิดเวลาที่วิกฤตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ก็ตอนนี้เราก็พยายามใช้อินทราเน็ตของโรงพยาบาลนะคะอาจารย์โดยทั่วไปก็ต้องบอกอาจารย์ตามตรงมันมีบางช่วงที่เรามีปัญหาแต่ตอนนี้ที่เรา implement ลงหน้างานแอปพลิเคชันเราไม่ใช่ลงอย่างเดียวค่ะเรามีตัว paper คือเหมือนอาจจะสร้างงานเขานิดหน่อยในช่วงนี้ค่ะก็คือเรามี paper เดิมที่ยังต้องทำอยู่แล้วก็มี paper ใหม่แต่ว่าก็คือเราทำแค่ช่วงแรกนะคะอาจารย์แต่ตอนนี้ก็คือ Wi-Fi เราค่อนข้างจะคุยกับ IT ค่อนข้างจะ stable แล้วค่ะอาจารย์ก็แทบจะลด paper ที่ต้องทำคู่กันไปแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ขออนุญาตมาฝั่งสวทชนะคะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ทราบว่า ทีมงานนี่มีใครดูทางด้าน technical support แล้วก็ใครดูเกี่ยวกับทางด้าน health ที่จะเชื่อมต่อกันนะครับ แบ่งงานกันยังไงครับ
อ๋อค่ะก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะเป็นของน้องโปรแกรมเมอร์แล้วก็ทีม IT ค่ะโปรแกรมเมอร์ของเราเป็นโปรแกรมนอก outsource แต่ว่า เขาคุ้นเคยกับการพยาบาลพอสมควรแล้วก็เป็นหนึ่งเองที่จะเป็นคนประสานกับน้องเขาว่าทางทีมเราต้องการอย่างนี้มีปรับไปหลายเวอร์ชันแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับแล้วทางผู้บริหารก็ อันนี้อยู่ในนโยบายของโรงพยาบาลด้วยหรือเปล่าครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์คือในแง่ของนโยบายของโรงพยาบาลที่เรียนให้ทราบครับในเรื่องของการปรับให้เหมาะสมกับบริบทของบุคลากรใหม่ที่มีความถนัดในเรื่องของ IT เนี่ยเราก็พยายามสนับสนุนเรื่องนี้เข้ามาครับเพื่อลดกระบวนการทำงานให้เหมาะสมกับการ ลักษณะของเขาครับ
ครับตอนนี้ แอปตัวนี้เชื่อมต่อกับ AN หรือ HN ไปหรือยังครับ
ตอนนี้จะเป็นผู้ป่วยในค่ะอาจารย์เป็น AN แต่ต่อไปถ้าไป ER3 อาจจะต้อง เชื่อมกับ HN ด้วยค่ะ
หมดเวลาพอดีนะคะ คะแนนการให้คะแนนมีหลากหลายทางพหลนี่พยายามทำทุกช่องทางนะคะ แต่เขาบอกว่าคะแนนกองเชียร์ไม่มีนะคะเอากรี๊ดค่ะกองเชียร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
คะแนนจำนวนผู้นำเสนอก็ไม่มีนะคะ
ครับวันนี้จัดเต็มเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหัวข้อของการนำเสนอนวัตกรรมที่น่าสนใจครับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ